การตัดสินใจของเราณวันนี้ moment นี้คือสิ่งที่บ่งบอกว่าอนาคตของเราอีก 5-10 ปีจะเป็นยังไง ตอนนี้ยุคนี้ใครๆก็เป็น somebody ได้ แต่ว่าจะอยู่ยังไงให้อยู่นานๆ อยู่ยาวๆ แล้วก็อยู่อย่างมีคุณภาพ และที่สำคัญที่สุดอยู่ยังไงให้อยู่อย่างมีความสุข สวัสดีครับ ไมค์พิรัชต์ครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างมันคือเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งชีวิตของเรา career ของเรา career path ของไมค์เนี่ยมันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ทุกๆครั้งเนี่ยมันก็จะเริ่มต้น chapter ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ไปจีนมาแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ไปเล่นหนังฮอลลีวูดกับ Pierce Brosnan มาแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นเหมือนกับ chapter ใหม่ของเป็น chapter ใหม่ของชีวิตเรา ซึ่ง chapter ใหม่ครั้งนี้เนี่ยก็คือการกลับมาเมืองไทย จากประสบการณ์ที่ผมบอกได้หลังจากที่ทำงานที่หลาย ๆ ประเทศนะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดได้เนี่ยก็คือเรื่องของการ adapt การปรับตัวให้เข้ากับenvironment รอบข้าง สถานการณ์รอบข้าง culture ต่างๆ คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหา สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็ว ถ้าเราปรับตัวไม่ได้เราก็อยู่ในที่เหล่านั้นไม่ได้ ต้องยอมรับในเรื่องของการขึ้นการลง หมายถึงว่าคือวงการนี้มันมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้ว เหมือนกับแบบพวกหุ้นหรืออะไรพวกนี้มันก็มีขึ้นมันก็มีลงเป็นกราฟเนาะถ้าเรายอมรับไอ้ตอนลงไม่ได้ เราก็จะกลับขึ้นไปค่อนข้างยาก ซึ่งผมก็ผ่านมันมาเป็น roller coaster มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผมก็จะค่อนข้างชินกับการที่พอเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้เราจะทำให้อยู่นานที่สุด แล้วพอเราค่อยๆลง เราจะลงยังไงให้มันสวยงาม แล้วก็เตรียมพร้อมยังไงกับการขึ้นครั้งต่อไป คุณต้องเรียนรู้ก็ฝึกแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันจะไม่มีวันหยุดพัฒนา ถ้าใครหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะไปถึงทางตันในวันหนึ่ง ต้องวางแผนว่าคุณจะไปยังไงต่อหลังจากที่มันดังแล้วคุณจะทำยังไงให้สิ่งที่มันดังเนี่ยพลุที่มันขึ้นไปบนฟ้าแล้วเนี่ยแล้วคนเห็นแล้วเนี่ยคุณทำยังไงต่อให้มันไปได้ไกลกว่านั้นอีกพลุมันใหญ่ขึ้นยังไงได้อีกคุณต้องคิดตรงนี้